สวัสดีครับ กลับมาพบกับอั๋นฟอร์ดนะครับ วันนี้อันก็จะพามารับชม เจ็ด ที่นั่งของ Ford เราเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรถ Ford Everest นะครับ แบบที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ คันนี้ก็จะเป็นรุ่น Everest Sport นะครับ แต่คันนี้พิเศษนะครับ เป็น Sport บวกแพ็กเกจนะครับ แล้วก็จะมีเพิ่มในส่วนของอ่า Adventure Pack ด้วยนะครับ ก็จะมีในส่วนของกระจังหน้านะครับ ครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายนะครับ แล้วก็ลายสติกเกอร์ด้านข้าง รวมถึงนะครับแร็คหลังคาของ เอ อาร์ บี แบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ราคาจัดจำหน่ายนะครับสำหรับ Everest นะครับ ราคาบวกแพ็กเกจอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นบาทนะครับ ถ้าบวก Adventure Pack ก็เพิ่มอีก สองหมื่น บาท เป็นหนึ่งล้านหกแสนบาทนะครับ คันนี้นะครับ ตอนนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือลูกค้านะครับสามารถนะครับออกรถเริ่มต้นนะครับเพียง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทได้เลยนะครับสำหรับเจ้า Everest Sport นะครับ เดี๋ยวอันพารับชมการตกแต่งของเจ้าคันนี้กันดีกว่านะครับว่ามีอะไรที่ตกแต่งเพิ่มเติมบ้างนะครับสำหรับสีนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นตัวนี้เป็นสีดำเราไม่ต้องเพิ่มเงินแต่อย่างใดนะครับจะมีเพียงแค่สีขาวมุกอย่างเดียวนะครับที่เพิ่ม หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับคันนี้นะครับที่ตัวรถแตกต่างจากเดิมนะครับเราจะมีกระจังหน้านะครับที่จะเป็นอยู่ในชุดของ Adventure Pack นะครับตัวนี้ก็เป็นกระจังหน้า Ford นะครับใช้ฟอนต์คำว่า Ford แบบนี้เลยนะครับในส่วนของที่กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้านหน้าก็ยังมีอยู่นะครับตัวนี้ต้องมีอยู่ในเฉพาะตัวรถที่บวกแพ็กเกจเท่านั้นนะครับสำหรับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับมาพร้อมกับในส่วนของไฟหน้านะครับที่เป็นแบบ แอล อี ดี มาให้แล้วโคมแบบ Multi Reflector มี Daytime ที่เป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวันรวมถึงครอบไฟหน้านะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบของศูนย์ด้วยที่อยู่ในชุดของ Adventure Pack นะครับอะคริลิกคำว่า Everest นะครับตัวนี้ก็เป็นเดิมๆจากโรงงานนะครับจุดต่อมานะครับสำหรับตัวไฟตัดหมอกนะครับตัวนี้ก็มีมาให้เดิมๆจากโรงงานอยู่แล้วรวมถึงเซ็นเซอร์แจ้งเตือนกะระยะด้านหน้านะครับก็มีมาให้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของด้านหน้า สี่ จุด ด้านหลังอีก สี่ จุดนะครับมีห่วงลากจูงมาให้นะครับสองตำแหน่งรวมถึงกันชนนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับเป็นสีดำเงานะครับนี่ครับด้านหน้าของ Everest ของเรานะครับเดี๋ยวอันพารับชมด้านข้างของตัวรถกันต่อเลยนะครับสำหรับด้านข้างนะครับตัวคิ้วล้อนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบสีดำด้านสีดำเงานะครับแบบเดิมๆจากโรงงานนะครับตัวนี้นะครับก็ถ้าเราจะเห็นนะครับจะเป็นประมาณสามนิ้วนะครับขนาดความกว้างของเขานะครับล้อแม็กเดิมนะครับเป็นอลลอยขอบยี่สิบนิ้วนะครับเดิมๆจะเป็นรมดำนะครับล้อแม็กนะครับขอบยี่สิบคันนี้เราเปลี่ยนใหม่เป็นล้อแม็กรมดำเหมือนกันนะครับแต่เป็นของเลนโซ่ขอบสิบแปดนิ้วนะครับมาพร้อมกับตัวยางโตโยไทนะครับตัวนี้ Open Country เป็นยาง All Terrain นะครับยาง เอ ที สเปคยางนะครับอยู่ที่ สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบแปด นะครับในส่วนของดิสเบรกด้านหน้าก็จะเป็นดิสเบรกด้านหลังก็จะเป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อพร้อมครีบระบายความร้อนนะครับแล้วก็ตัวนี้ช่วงล่างก็จะเป็นแบบวัดลิงให้นะครับมีระบบ เอ บี เอส ป้องกันล้อล็อก อี บี ดี กระจายแรงเบรกรวมถึงระบบรอมป้องกันการพลิกคว่ำมีมาให้นะครับแล้วก็คันนี้ที่บวกแพ็กเกจก็มีเทคโนโลยีป้องกันการชนมาให้ด้วยนะครับตัวนี้รวมถึง Adaptive Cruise Control ก็มีมาให้นะครับจุดต่อมานะครับ แก้มด้านข้างของเรานะครับ ตัวนี้ก็เป็นครีบระบายความร้อนนะครับ ปกติรุ่นนะครับที่ผ่าน Euro Five เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะไม่มีคำว่าอะคริลิกคำว่าเทอร์โบนะครับ คันนี้เราติดตั้งเพิ่มนะครับ ถ้าลูกค้าต้องการเราก็สามารถติดตั้งเพิ่มให้ได้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ กระจกด้านข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับนี่ครับตัวนี้ก็จะเป็นกระจกสีดำให้ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่ด้านข้าง มีไฟส่องสว่างที่พื้นให้ด้วย รวมถึงมี blind spot แจ้งเตือนรถในมุมอับ และมุมอับขณะถอยหลังให้ด้วย ก็แจ้งเตือนทั้งกระจกด้านฝั่งซ้ายและก็ฝั่งขวาให้ด้วย คันนี้นะครับที่เป็นชุดแต่ง Adventure Pack นะครับก็จะเป็น rack หลังคาของ เอ อาร์ บี นะครับเป็น bed rack นะครับตัวนี้ก็สามารถวางของวางสัมภาระได้กระเป๋าเดินทางต่างๆ ได้นะครับ ลูกค้าก็สามารถเลือกใช้ตามความต้องการของเราได้เลยนะครับ แล้วก็กันสาดเราติดตั้งให้ทั้ง สี่ จุด รวมถึงฟิล์มรอบคันเป็นแบบเกรดเซรามิก เบ้ามือจับกันรอยนะครับก็จะเป็นสีดำนะครับสำหรับตัว Everest นะครับตัวนี้เราติดรองเบ้ามือจับแบบใสนะครับแล้วก็จะมี smart keyless นะครับล็อกรถคลายล็อกรถที่ตรงบริเวณเบ้ามือจับ แล้วก็บันไดนะครับก็จะเป็นแบบสีดำล้วนแบบนี้ให้เลยมีอะคริลิกนะครับคำว่าสปอร์ตนะครับตัวนี้เดิมๆจากโรงงานมาให้นะครับนะครับล้อแม็กที่เราเปลี่ยนนะครับแล้วก็ rack หลังคาก็จะยาวจนถึงประมาณเกือบเกือบท้ายรถกันเลยทีเดียวนะครับนี่ครับตัวนี้นะครับอ่าเดี๋ยวอันพามารับชมด้านท้ายของตัวรถกันนะครับฝาถังน้ำมันนะครับตัวนี้ชนิดน้ำมันดีเซลนะครับเติมเต็มถังจุได้ แปดสิบ ลิตรเลยกันเลยทีเดียวนะครับ อ่าด้านท้ายมีเส้นไล่ฝ้าให้แล้วนะครับ ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับตัวนี้นะครับอ่าแล้วก็ในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านท้ายนะครับ ตัวนี้นะครับที่เรามีติดมากับตัวรถนะครับอ่านะครับฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้ามาให้แล้วนะครับอ่านี่ครับ อ่านี่ครับฝาท้ายไฟฟ้าของเรานะครับ เปิดจากกุญแจก็ได้เปิดจากตัวรถก็ได้นะครับ แล้วก็มีในส่วนของผ้ายางนะครับ ตัวนี้นะครับที่เราติดตั้งให้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวรองรับอ่าเวลาเราวางของวางสัมภาระต่างๆนะครับในเบาะแถวที่ สาม ตัวเบาะเนี่ยยังเป็นแบบ manual อยู่นะครับ ยังไม่ได้เป็นไฟฟ้าสำหรับรุ่นสปอร์ตของเรานะครับ ตัวนี้นะครับก็สามารถพับนอนราบได้ทั้งแถวที่ สาม แถวที่สองนะครับอ่าเนี่ยภายในตัวรถของเรา เจ็ด ที่นั่งของเรานะครับ เดี๋ยวเรามารับชมภายในของตัวรถกันเลยนะครับ ภายในตัวรถนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ฝั่งแถวที่สองนะครับ ก็จะเป็นเบาะหนังให้รอบคันให้แล้วนะครับ มีแอร์ตอนหลังมาให้ มีช่อง ยู เอส บี มาให้ มีที่วางแขนให้ด้วยนะครับ แถวที่ สอง และแถวที่สามเนี่ยก็จะมีแอร์ตอนหลังมาให้แล้วนะครับ ไม่ต้องกังวลเลยว่าความเย็นจะไม่ถึงนะครับนะรถฟอร์ดเราแอร์เย็นอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวพารับชมฝั่งผู้ขับขี่กัน ฝั่งผู้ขับขี่นะครับ แผงด้านข้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลายออกเหมือนลายไม้นะครับ ออกสีดำนะครับนะครับ ตัวนี้บุด้วยหนังครับ แล้วก็ตัวควบคุมกระจกด้านข้างนะครับสำหรับในส่วนของไฟหน้าของเราเป็นไฟหน้าแบบอัตโนมัติ หรือไฟหน้าออโต้นั่นเอง ปรับระดับความสูงต่ำของไฟหน้าได้ ตัวสตาร์ทเป็นแบบ push start ให้แล้ว มีที่วางแก้วมาให้ด้านข้างเพิ่มเติมด้วยนะครับ ตัวนี้ติดตั้งมาจากโรงงานพวงมาลัยเป็นแบบไฟฟ้านะครับ ตัวนี้นะครับ ปรับได้สี่ทิศทางพร้อมปุ่ม multifunction ครบถ้วนเลยนะครับ มีระบบประคองรถให้อยู่ภายในเลนนะครับ Cruise Control Adaptive Cruise Control นะครับ ตัวนี้นะครับ หน้าจอกลางเป็นขนาดใหญ่ สิบสอง นิ้วเลยนะครับ ตัวนี้รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สาย มีแท่นชาร์จไร้สาย มาให้ด้วยนะครับ เกียร์เป็นแบบอัตโนมัติ หก สปีดนะครับรวมถึงมีเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ปรับโหมดการขับขี่ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับก็มีระบบ Start Stop ให้ด้วยนะครับ Airbag นะครับมีทั้งหมด เจ็ด จุดนะครับคู่หน้าด้านข้างม่านนิรภัยนะครับ เรียกว่าครบถ้วนกันเลยทีเดียวนะครับ ในเรื่องของความปลอดภัย และก็รองรับแอปพลิเคชัน Ford Pass นะครับ สั่งสตาร์ทรถผ่านมือถือได้ เช็คตำแหน่งของตัวรถได้ เช็คน้ำมันเครื่อง เช็คน้ำมันรถได้นะครับ ผ่านแอปพลิเคชันนะครับ จองคิวนัดหมายออนไลน์ ผ่านมือถือผ่านแอป Ford Pass ได้ด้วยนะครับสำหรับราคาจัดจำหน่ายของเจ้าคันนี้นะครับหนึ่งล้านหกแสนบาท เรียกว่าคุ้มค่ากันเลยทีเดียวนะครับ ของแต่งนะครับ ตัวนี้มูลค่าเนี้ยที่เราเพิ่มเติม สองหมื่น บาทเนี่ยแค่แร็คหลังคาอย่างเดียวก็เกินแล้วนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ ตอนนี้ก็ตัวบวก Adventure Pack ก็มีจำนวนจำกัดนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจ เจ็ด ที่นั่งยังไงก็ทักเข้ามาหาอันได้เลยนะครับ อันจะแนะนำการออกรถให้สำหรับลูกค้านะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อันด้วยนะครับเดี๋ยวจะได้รีวิวรถฟอร์ดนะครับ พร้อมโปรโมชั่นที่ดีที่สุดให้ลูกค้าด้วยสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ